สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมช่องรถกระบะรถ PPV นะครับมือสองทุกคนทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับปาแปงเพชรยนต์นะวันนี้นะครับเราอยู่กันที่เพชรยนต์นะครับเช่นเคยนะเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับสาขาสำนักงานใหญ่นั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้นะครับนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะขอเข้าประเด็นกันเลยนะครับเราอยู่กับรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันนะครับคันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเข้ามาได้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ละนะครับแต่ว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับวันนี้ก็พร้อมตั้งขายแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะเป็นคันเดียวนะครับคันเดียวในร้านเลยนะเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นรถเทิร์นลูกค้านะครับก็ นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับก่อนหน้านี้ติดต่อนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามานะครับสอบถาม ตัวของ Mitsubishi นะครับ Pajero Sport นะวันนี้ก็มีเข้ามากันแล้วนะครับผมคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับเป็นตัว Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับนะก็ป้ายแดงล้านห้าล้านหกนะครับวันนี้นะครับเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับได้รถบ้านนะครับผมสภาพกริบๆแบบนี้นะครับมีการตกแต่งนะครับมาให้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยต้องบอกว่ายังสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะครับหยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งหกสอง หกหกหกสองนะครับกดเบอร์ถือนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์มาได้นะครับอยากจะ add ไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอ rate การผ่อนเพิ่มเติมนะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะว่าภายนอกภายในของเขานะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับกับรถคันเดียวในร้านคันนี้นะครับหมายถึงว่า เป็นปาเจโร่คันเดียวในร้านนะอ่ะมาดูกันจากด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหน้านะสภาพสวยกริบเลยนะครับในเรื่องของสีสันต่างๆนะต้องบอกว่าสวยลงตัวมากๆนะครับสำหรับสีขาวที่ตัดกับสีดำนะครับกันชนด้านหน้านะครับกระจังด้านหน้านะมีการ ตัดด้วยลวดลายของเส้นสายของโครเมียมนะครับนะก็ให้ความสปอร์ตนะครับให้ความลงตัวนะเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีครับนะกล้องด้านหน้ามีนะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับด้านล่างก็มีมาให้แล้วนะไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟเดย์ทง daytime ทุกอย่างมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ นี่ใครสนใจนะ Mitsubishi นะครับตัวที่แบบว่า ออปชันล้นๆออปชันเยอะๆนะคุณต้องจัดแบรนด์นี้ได้เลยนะ Mitsubishi เนี่ยเป็นเป็นแบรนด์แบรนด์แบรนด์หนึ่งเลยนะครับที่ให้นะครับออปชันให้ลูกเล่นมาค่อนข้างเยอะนะครับกว่าแบรนด์เจ้าตลาดนะ นี่ในเรื่องของเส้นสายนะครับของตัวฝากระโปรงนะครับนะสภาพสวยกริบเช่นกันนะครับอักษรตัวหนังสือต่างๆนะสภาพสวยเลยนะครับ Pajero Sport นะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าติดมาตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อมาเลยไหมหรือว่า พี่เจ้าของเดิมเขาติดมานะแต่คิดว่าน่าเป็นพี่เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับน่าจะไม่ใช่ของตัวโรงงานนะเพราะว่า เหมือน เหมือนกับเนี่ยมันจะมีพวกงานขอบงานอะไรอย่างเงี้ยนะมันดูแบบ มันดูเหมือนกับว่าเอามาติดเองนะมันยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครจะไปติดเพิ่มใหม่นะก็ได้นะผมว่านะครับตัวนี้นะก็ถ้าใครไม่ติดเพิ่มตัวนี้ก็ใช้งานได้นะดูสวยลงตัวแล้วแหละนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับนะมาเริ่มกันจากล้อกันก่อนนะครับ ในส่วนของล้อนะครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องมีการขัดเก็บงานเพิ่มนะนะแต่ว่าเขาได้ยางนะครับที่เป็นของตัว Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นยางที่เบิกมาใหม่เลยนะครับเป็นยางที่เบิกใหม่เลยนะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วยิ่งเป็นแบรนด์แบบระดับชั้นนำแบบเนี้ยนะครับใช้ต่อได้อีกยาวเลยนะหายห่วงนะครับในเรื่องของช่วงล่างต่างๆนะครับใช้งานได้ปกตินะนะครับไม่ได้เอาไปแต่งไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับเส้นสายด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันด้านข้างนะถือว่าโอเคนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบครับ กล้องสามร้อยหกสิบต่างๆเนาะเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับครอบครอบด้วยโครเมียมเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มนะครับ ด้านนอกมืดนะด้านในสว่างนะครับเป็นฟิล์มตัว Ceramic Black นะ นี่ก็พร้อมใช้เลยนะครับในเรื่องของฟิล์มนะครับบันไดข้างก็มีให้นะครับช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างถือว่าโอเคเลยนะนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับ ใครที่แบบเน้นออปชั่นเยอะๆนะครับเน้นลูกเล่นเยอะๆนะผมว่า Mitsubishi Pajero นี่น่าจะตอบโจทย์นะครับและที่สำคัญนะผมบอกได้เลยตัวนี้นะครับ เป็นตัวขับสี่ด้วยนะ All Wheel Control นะครับผมสำหรับคันนี้นะสามเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ราคาของเขานะครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะนะครับไม่ถึง หกแสน บาทนะเป็นรถปี สิบห้า นะครับจดใช้ปี สองพันสิบหก นะครับ รถใช้งานประมาณสักเก้าปีนะคันนี้นะครับประมาณเก้าปีราคาหายไปล้านหนึ่ง นะครับราคาหายไปล้านหนึ่งเลยนะก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะครับแต่ว่าสภาพรถเนี่ยนะครับยังอยู่ในโฉมปัจจุบันได้อยู่นะเพราะว่า รูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยยังหล่ออยู่เลยนะครับชุดแต่งรอบคันครับมีมาให้นะคุณดูดิ นะ โอ้โหกันชนหน้าหลังนะสภาพสวยกริบเลยนะครับด้านข้างนะครับฝั่งคนขับนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าด้านในของเขานะครับจะประมาณไหนนะครับอ่ะก่อนเข้าไปด้านในนะครับขอเริ่มจากแผงประตูกันก่อนนะครับ สำหรับแผงประตูนะไม่มีรอยขีดข่วนเลยคุณดูดินะครับสวยกริบนะเป็นรถบ้านครับดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับนี่ตรงนี้ก็บุนุ่มมาให้หมดเลย นะครับ คันนี้นะครับมี ปุ่ม Push Start นะครับมาให้แล้วนะอยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม Push Start นะ กระจกพับข้างนะครับไฟฟ้านะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ มาที่แผ่นเพจนะตัวนี้มีไฟนะครับติดมาให้ด้วยนะ Pajero Sport นะครับนี่ นะครับ สีสวยๆเลยสีฟ้านะครับแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะนะครับนี่ผมปรับให้ดูนะใช้งานได้ปกติเลยนะครับเนี่ย นะครับประมาณนี้นะใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้บ้างนี่ ประมาณนี้นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับต้องบอกว่าสวยมากนะพวงมาลัยเนี่ยไม่มีหลุดลอกเลยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับปุ่ม multifunction ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับมี Cruise Control นะครับมี Paddle Shift นะครับ โอ้โห การเบลเลอร์เลยนะ Paddle Shift นะครับจับถนัดมือแน่นอน นะครับใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับคันนี้แล้วก็ภายในนะครับตกแต่งมาเป็นโทนสีดำเนาะก็ตามสไตล์นะครับของตัว Pajero Sport เลยนะครับคันนี้ ภายในนะครับ ถือว่า ยังสวยอยู่นะนะภายในยังสวยอยู่นะครับไม่มีชิ้นส่วนแตกหักแต่อย่างใดนะครับไอตัวปรับทิศทางแอร์อะไรเงี้ยนะครับไม่มีแตกหักเลย นะครับจอกลางทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อมือถือต่างๆนะได้เกียร์ออโต้แล้วก็ได้ตัวของ ขับสี่นะครับที่แบบใช้แบบหมุนๆแบบเนี้ยนะครับใช้งานง่ายครับนะตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับ ที่ร้านนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรององค์กรองแอร์นะครับกรองแอร์กรองอากาศอะไรเงี้ยนะเปลี่ยนให้หมดนะครับระบบช่วงล่างต่างๆเราเช็คให้หมดนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะก็อยู่ในสภาพสวยนะ นะครับเบาะอยู่ในสภาพสวยไม่มีฉีกขาดเลยนะครับเนี่ย ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะครับในส่วนของด้านหลังนะเบาะด้านหลังเขาก็มีมาอีกแถวหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้ดูนะนี่ นะครับ สามารถนั่งได้จริงอีกนะครับผมนี่สามารถนั่งได้จริงนะอีกสองคนนะครับผมแต่ว่าช่วงตรงเนี้ยนะมันจะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะ จะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยสบายเลยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันจะวางขาได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับก็ขอเน้นเป็นเด็กๆแล้วกันเนาะนะครับเวลานั่งด้านหลังแบบเนี้ยนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดฝาท้ายให้ดูดีกว่านะครับ เพราะว่าในส่วนของฝาท้ายเรายังไม่ได้ดูกันเลยนะ ตรงนี้เป็นแบบอัตโนมือนะ นะครับยังไม่มีไฟฟ้านะครับเป็นแบบอัตโนมือนะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับนี่หัวน็อตนะไม่มีขยับขันไขเลยนะครับแล้วก็พวกโช้คต่างๆนะครับก็ใช้งานได้เป็นปกตินะไม่มีติดขัดอะไรนะครับเปิดก็เปิดได้ง่ายๆเลย นะครับผมส่วนตัวรางนงรางน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยเขามี วัสดุนะครับปิดบังสายตาอยู่เนาะมันมองไม่เห็นนะครับแต่ว่ารถเนี่ยเราตรวจโครงสร้างนะครับกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรถสภาพเดิมนะครับไม่ได้มีการตัดต่อตัวถังมาแต่อย่างใด นะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับนะค่อนข้างโอเคนะครับ ในเรื่องของ sealer นะครับในเรื่องของขอบของมุมต่างๆนะครับถือว่าเป็นปกตินะนี่เป็นฝาท้ายแท้เดิมของเขาเลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะครับเนี่ยแทบไม่ค่อยมีเลยนะนะครับทั้งที่เขาเป็นรถบ้านนะแต่ว่าการดูแลรักษาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับอ่ะลงมาดูด้านล่างกันนิดนึงนะครับ นี่ นะครับ ช่องเก็บของต่างๆนะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ นะครับสวยสมบูรณ์เลย นะมีแผ่นปิดอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีริ้วรอยด้วยนะครับปกติรถบ้านเนี่ยตรงนี้จะต้องมีริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะแต่คันเนี้ยนะครับนะอย่างที่บอกเจ้าของดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับเรื่องริ้วรอยต่างๆเนี่ยแทบไม่ค่อยมีนะครับ หากใครสนใจที่จะ วางของเยอะๆนะคุณสามารถที่จะพับเบาะลงไปได้นะครับ แบบนี้นะครับแต่จริงๆมันพับลงไปได้อีกนะนะมันพับลงไปได้อีกนะครับก็ สามารถเพิ่มพื้นที่นะครับในการเก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับในส่วนของคันนี้นะครับ จริงๆเนี่ยทางร้านนะครับเรา service ให้หมดเนาะในเรื่องของ การเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับพวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิล์มนะครับแล้วก็การตรวจเช็คระบบทุกอย่างนะครับเครื่องยนต์นะครับเกียร์ ไฟช่วงล่างนะครับ รวมไปถึงความสมบูรณ์ของตัวรถทุกๆอย่างด้วยนะเราก็ตรวจเช็คให้หมดนะครับหากตรวจไหนหากจุดไหนนะครับที่มี มีการตรวจพบว่าต้องแก้ไขซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำให้หมดนะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถออกไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับวันนี้ราคาคุ้มค่าน่าใช้นะครับ มิตซูบิชิครับ ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนั่นเองนะครับก็สวยงามน่าใช้ครับนะคันนี้นะครับ วันนี้ประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะนะประหยัดไปได้เป็นล้านเลยนะครับรถใช้งานมาเก้าปีสิบปีนะครับแต่ว่าทรงยังอยู่ในปัจจุบันได้อยู่นะครับสำหรับคันนี้นะ ราคานะครับวันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับกับเลขไมล์ประมาณ สองแสน นิดๆนะเลขไมล์ประมาณ สองแสน นิดๆนะครับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อทักแชท add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรผมเองนะเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งหกสอง หกหกหกสองครับป่าแปลงเพชรยนต์นะก่อนจากกันไปนะครับฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ